Feel the unique.
เฮ้ยแต่งซะเต็มเลยโอ้โห
ก็รถพี่จัดเต็มมันเรื่องปกติอยู่แล้ว
วันนี้วันนี้วันขี่มอไซค์เนี่ยเรามาแถวนี้เนี่ยชอบกันปะ
แรกเลยที่เข้ามาถนนสวยมาก
ชิคๆดีนะมันแบบสวยดีอ่ะ คือต้องจัดจ้านนะครับแบบมองร้อยโลเห็นก่อนเลยว่าคือรถผมอะผสมความคลาสสิกเข้าไปด้วยแล้วก็ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวันออกเดินทางได้เพราะว่ามี rack ข้างแล้วก็มี crash bar กันล้มนะฮะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือสปอตไลท์นะครับที่ติดเนี่ยครับคือสไตล์ของตัวรถของผม
ผมแต่งเป็น touring ครับ เป็นเหมือน Scrambler เน้นขี่ในเมืองก็เน้นออกทริปด้วยครับ เน้นความเร็วนิดหน่อย คือรถผมจะเน้นแบบสีดำทั้งคัน มืดๆ ดำๆ โทนดุๆไปเลยครับ ก็คือ Yamaha Fazzio นะครับ ไปได้ทุกที่ ขึ้นเขาลงห้วย ลงน้ำลุยได้ทุกที่ครับ บุกโคลนก็คือพวกผมไปหมดแล้วครับ
รถมันเล็กแล้วก็อยากแบบให้เราเป็นสไตล์ touring ขับในเมืองเท่ๆ ชอบมากเลยทรงคลาสสิกแบบ คันเล็กของ Yamaha เขาโดนใจมาก หลักๆเลยก็จะเป็นกันชนหน้า แล้วก็มีบังลม แล้วก็จะมีติดสปอตไลท์เท่ๆครับ มีติดกล่องท้าย ชอบออก touring แล้วมีคนมองก็เท่ดี
รูปทรงที่มันไม่เหมือนใครแล้วก็ไฟเป็นรูปแคปซูลรถเล็กสามารถแบบมุดซอกซอยได้ง่ายมากๆแล้วอีกอย่าง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี สามารถ service ได้ง่ายมันคือยามาฮ่าครับเป็น Yamaha Fazzio ผมก็เลยเลือกตรงจุดนั้นแค่นั้นเอง
หนึ่งเลยคือประหยัดน้ำมันนะเวลาเราออกทริปไกลเราประหยัดค่าใช้จ่ายเรื่องน้ำมันได้เยอะครับและสองรถมันกระทัดรัดเล็กก็คือของแต่งมันจะไม่แพงมากครับก็คือเราเวลาเรา service อะไรเรา service ง่ายก็คือรถมันจะเล็กกระทัดรัดมันจะขับง่ายในตัวเมืองครับเวลาเราซอกแซกเข้าซอยหาที่จอดง่ายเราจะมุดช่วงรถติดในกรุงเทพง่ายเพราะเหตุผลเนี่ยครับผมเลยเลือก Yamaha Fazzio ครับ
คันนี้มันน่ารักดีเว้ยเล็กเท่ดี แล้วลองขี่ในเมืองปุ๊บคล่องแคล่วมากเลย แล้วก็ประหยัดน้ำมัน คือชอบตรงไฟเลี้ยว แล้ว U-box กว้างมาก ขี่ในเมืองมีคนมองเยอะ ก็เลยเลือก Fazzio
Yamaha Fazzio Unique ตามสไตล์คนมีสีสัน
Yamaha Fazzio Unique ตามสไตล์คนมีสีสัน